เพียงเท่านั้นจัดของขวัญเข้ามานะแล้วตั้งคำถามกันได้การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางข้าจะดูด้วยให้ด้วยไพ่ยิปซีของขวัญหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถามนะนะแล้วก็อย่าไปหลงไอ้ตำราพุทธวัจจนกันมากนะนะพากันเป็นบ้าเป็นหลังไปเยอะนะนะหลอกกันไปลงหุ้นกันเยอะแล้วนี่ทำเขาจะขายเป็นหนังสือแล้วเปิดบริษัทแล้วนะ <laughs> โดนหลอกกันไปหลายเจ้าแล้วผมนึกถึงไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าหุ้นหุ้นอะไรหุ้นธรรมะอะไรเนี่ยมันเคยมีมาก่อนนะแล้วปรากฏหลอกคนน่ะไปลงหุ้นปรากฏอะไรอ่ะโดนหลอกกันหมดตัวเยอะเลยช่วงหลังอ่ะแล้วหนีอ่ะปิดบริษัทหนีไปอ่ะ เอาเร็วเจ้าทั้งหลายนี่ภัยเศรษฐกิจมันกำลังมาเจ้าก็ต้องระวังตัวกันด้วยเรื่องการใช้เงินมาแล้วเหรอหนูนาว่าไงนาจัดมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นหนูนาเจ็ดหกขอบคุณมากไม่ได้อะไม่ได้เอาเชื่ออะไรนะให้ให้หัวใจมาก่อนเลยเร็วเจ้าทั้งหลายคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอบคุณนะเจ็ดหกไม่ได้หนูนานะชื่ออะไรส่งของขวัญให้แล้วกี้เหรอเออนะคุณกี้จะมีโชคไหมอ่ะเดี๋ยวดูให้เจ้านะเออดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวหน้าไพ่ยังไม่มีโชคอ่ะ <laughs> คุณกี้นะวันนี้เป็นยังไงวะไพ่ออกมาไม่มีโชคสักคู่เลยเป็นอะไรเนี่ยฮะเจ้าทำบาปอะไรกันไว้นักหนาจัดของขวัญเข้ามาก่อนถามจัดมาเลยหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนนะส่งหัวใจมาก่อนถ้าไม่ส่งก็ถือสละไปเองโดยอัตโนมัติบอกแล้วนะให้ส่งมาได้คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะถ้าไม่ส่งของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะเอาเร็วเข้ามาสินะจัดของขวัญเข้ามาก่อนนะชื่ออะไรกี้นะกี้ส่งของขวัญมาแล้วหัวใจส้มหนึ่งยังไม่ได้ลาบอ่ะกี้เอ้ยนะแล้วยังไงอ่ะหนูนาก็ยังไม่ได้ลาบอ่ะเนี่ยเอ่อเข้ามาแล้วจัดของขวัญเข้ามาก่อนจัดของขวัญแล้วถึงจะนี่ดูให้เร็วสิพวกเจ้าทั้งหลายคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อย่าลืมไปสวดมนต์กันนะมีเวลานะพระคาถาเงินล้านจะได้โบนัสไหมเดี๋ยวดูให้เหมือนจะได้แต่เขาพิจารณาอยู่นะพิจารณา